และนี่คือการใช้ skill ลมของพี่โจ้และ skill น้ำของเจ๊
ฉันตกด้านล่างขึ้นยังไง โอ้ยโอ้ย ไม่มีปืนไม่มีปืนเฮ้ยมีคน สุดยอดกูเก่งมากกูเก่งมากเหมือนคนอยู่ข้างนอกโจ้
มาสิเธอ
เอ้ามาไงเนี่ย
เธอเป็นคนโดด เธอใช้ skill อะไรอยู่
skill skill น้ำ
เออ เธอก็ควบคุมน้ำดิ
เฮ้ยโจ้ได้ไง
เปิดน้ำแล้วก็ดันมาหาฉันน่ะ
ไงวะ ดันยังไงอะโจ้ ดันทำไมฉันไปแต่ตัวนั่นไงกูใช้น้ำไงใช้น้ำแตกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเธอมาฝึกใช้ skill น้ำก่อนนะ อ่ะกดกดใช้
ไหนคนหนึ่งอะ
กดใช้น้ำอ่ะ กด มาอยู่ตรงนี้สิ
น้ำ อ่าน้ำ
อ่ะ แล้วดันไปข้างหน้า ดันน้ำไปข้างหน้า
อ๋อดันเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ ดันน้ำดิ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ อ่ะ ดันไป ดันแล้วเดินไปด้วย
โอ้ยโจ้ทำไม
นี่มีคนมีคน
ถ้า
ไหน
บนหัวเรา
โอ้ย
ไหนวะ
โอ้ย
น้ำมันไม่ไปกับฉันอะมีคน
ที่ไหน
มีคนโดด
กดมาเพิ่ม
เนี่ยมันไม่ถือปืนน่ะ
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ๋อมันมีกวางแดงพี่กวางแดง
Marked a location.
อ่าเพราะว่าอยู่
เจ็บมาก
อุ้ยอยู่บนนี้เหรอ โอ้ว่าแล้วเสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ยิงไปนะ ยิงไปนะ
ไหนมัน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
Marked a location.
ตรงเนินเลยจ้อใกล้เลย มันอยู่ซอกกลางระหว่างหินกับต้นไม้ เก่งมากจ้อเก่งมาก
ตายแล้ว มีอีกตัววู้
โอ้โหทำไมมันมันจังวะ
ตรงไหน ปู
นี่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 
Marked a location.
กินยาแป๊บมันยิงฉันมันจะพยายามยิงฉัน
บิ๊กซีเห็นไหมคะ
เฮ้ย
โอ้ยเจ๊ระวัง
ขวาไอ้ขวาหลังหินหลังหิน
Marked a location.
โอ้น้องพี่ชี้เลย
มาก
โอ้โหมาไม่พักเลยตรงเนี้ยใครๆก็มา
ตีเลย
Awesome.
อดทนไหม เจ้มาแล้ว
ผมครับ
อย่าเพิ่งขอบคุณมันยังไม่เสร็จสิ้น
โอ้โห ไม่แตกอีกเว้ย
บุกบุก
กูต่อยอีกแล้ว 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 กูต่อยอีกแล้วเนี่ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย
เป็นที่พี่คนเดียวเนี่ยนะหนู
วงท้ายระวังด้วยอย่าจุ่มวง บอกตัวเองต้องระวังตัวแต่เสร็จแล้วเอาเออ เดี๋ยวพี่โจ้
สวย
เออ
เอานอกสองหินหลังหลังหินนะเออนั่นแหละ
เก่งมาก ฉันเก่งมาก
Victory belongs to us.
ฉันชุบเพื่อนเก่งมาก